สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Anora
Consenting adult.
If you think this is gonna be allowed, you're dead wrong.
Do not touch me!
ก่อนจะเข้ารีวิวกันผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีท่านเดิมอีกเช่นเคยนะครับ คุณพี่ภาคภูมิที่ Super Thanks รัวๆกันมาอีกเช่นเคยนะฮะ สุดยอดจริงๆ คุณพี่ท่านนี้ ลงคลิปไหน Super Thanks คลิปนั้นเป็นอะไรที่สุดยอด Amazing สุดๆ ขอขอบคุณคุณพี่ภาคภูมิจริงๆครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ และส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องนี้ก็สามารถสนับสนุนกันได้นะฮะ ตรงนี้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ความรู้สึกหลังจากที่ผมดู Anora เรื่องนี้จบนะ ผมมีความรู้สึกว่ามันวุ่นวายดีแท้ ผมมองว่าหนังเรื่องนี้มันค่อนข้างจะเสียดสีความจริงอยู่ อยู่พอสมควรเลย และสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากหนังเรื่องนี้นะฮะก็คือ ความจริงยังไงมันก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำอ่ะ ถึงแม้คุณจะหลอกตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายสักวันหนึ่งหรือไม่วันใดวันหนึ่งความจริงมันจะมาถึงอยู่ดี ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายและมันจะมาถึงสักวันใดวันหนึ่ง อ่า นี่คือสิ่งที่ผมได้จากหนังเรื่องนี้ และอีกสิ่งหนึ่งนะ ที่ผมได้จากหนังเรื่องนี้คือความจริงตบหน้าผมแบบปั๊วเลยก็คือ เป็นผู้ชายเนี่ย ใครที่เป็นผู้ชายนะ ห้ามกระจอกเลยมึง คุณเป็นผู้ชายแล้วคุณฟังอยู่แล้วคุณกระจอกนะ กระจอกในที่นี้ก็คือรวมๆเหมารวมเลยนะ คุณจะแพ้ทันทีว่ะ ในสังคมทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่มันมีการเปรียบเทียบที่มันมีการแข่งขันกันอยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าคุณกระจอกคุณอ่อนแอ คุณจะแพ้ในทันที อย่าว่าแต่สาวเมินเลยหมามันยังไม่มอง อันนี้คือความจริงที่หนังเขาเล่านะ ตรงนี้ผมพูดถึงหนังนะฮะ ผมว่ามันตีแผ่มันถ่ายทอดออกมาได้ดีผ่านตัวละครต่างๆในหนัง ซึ่งก็ดีฮะ ตัวละครมีไม่เยอะ อ่า ไม่ได้วุ่นวายอะไรมาก แต่แม่งโคตรจะวุ่นวาย โคตรจะอึดอัด โคตรจะกระอักกระอ่วน โคตรจะรำคาญ คือ เออ ตัวหนังขยี้ผมได้อยู่หมัดผมชอบ แน่นอนละ โอเค หนังเรื่องนี้มันเรท สิบแปดบวก ยี่สิบบวก ใช่ไหม ก็คือเด็กๆที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีห้ามไปดู ไอเราก็เนาะ หน้าเด็กซะด้วย ขอดูบัตรกูเว้ย <laughs> ผมก็ให้ดูบัตร เอ่อ ดูได้ใช่ไหมฮะ โอ้ อายุเกินไปเยอะเลย <laughs> โอ้ ดูได้ครับ ดูได้ครับ เออ ผมก็เลยได้ไปดูครับ ก็เลยได้ออกมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนี่แหละ ตรวจบัตรนะ ตรวจบัตรนะ ไอ้สวยสลับร่างเนี่ยไม่ได้ตรวจบัตรนะเว้ย ไอ้เรื่องที่ผ่านมาไอ้สยิวกิ้วน่ะ แต่เรื่องนั้นมันละไว้ในฐานที่เข้าใจ นะคือมันก็มีฉากที่อย่างว่าเหมือนกันแต่ว่าหนังมันคนละแนวกันน่ะไอ้นั่นน่ะมันจะเป็นหนังแบบ body horror หนังแนวสยองขวัญกระอักกระอ่วนสยองสยองน่ากลัวน่ากลัวแต่เรื่องนี้มันตรงกันข้ามถึงแม้มันจะมีอ่าเรทเซ็กซี่เรทสิบแปดบวกเรทยี่สิบบวกเหมือนกันก็ตามนะฮะโดยรวมผมชอบนะองค์หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการปูฮะเป็นการปูเนื้อเรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงช่วงแรกๆนี่คือโอ้โห สิบแปดบวกยี่สิบบวกจะจะเปิดเรื่องมานี่คือเห็นหมดแต่ก็เห็นแค่ช่วงบนนะนะฮะเออเห็นแค่ช่วงบนของสาวๆเขาแต่ว่าช่วงล่างก็จะมีวอกๆแวมๆบ้างเหมือนกับสวยสลับล่างนั่นแหละองค์แรกนี่คือมีแต่เรื่องอย่างว่า และพอมาองค์สองเรื่องราวมันเริ่มเข้มข้นขึ้นครับเออมันเริ่มหนักหน่วงขึ้นมันเริ่มวุ่นวายขึ้นมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ถาโถมเข้ามาเต็มไปหมดคือมันอัดคนดูยัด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 เข้าณตอนนั้นเลยอ่ะและพอมาองค์สามเออทุกอย่างมันก็เริ่มคลี่คลายคลี่คลายทุกอย่างมันก็เริ่มคลายแล้วก็จบลงแบบ dark dark จบลงแบบนี่แหละมันคือความจริงอ่ะใครรับความจริงได้ก็ได้ไปต่อได้อยู่ต่อเออสู้ต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าใครรับความจริงไม่ได้ก็อาจจะผิดหวังซึมเศร้า down burnout ไม่มีกระจิตกระใจทำงานไม่มีแรงที่จะใช้ชีวิต มันเป็นอย่างนั้นแหละก็จะจบแบบ down down หน่อยเออ ส่วนตัวนะส่วนตัวรวมๆของหนังเรื่องนี้ผมชอบนะถือว่าทำได้ดีเออคือ love เลย love เลยเออชอบตรงที่การเล่าเรื่องเนื้อเรื่องปมปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นตัวละครได้เผชิญกับอะไรบ้างอะไรเงี้ยเออตัวละครถ่ายทอดได้ดีนะฮะแล้วก็นักแสดงทุกคนก็ทำได้ดีมากสื่ออารมณ์สื่อเหตุการณ์สื่อความหมายได้ดีมาก โดยเรื่องราวก็คือว่ามันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อแอนนี่เธอเป็นเหมือนกับผู้หญิงแบบให้บริการความรู้สึกดีๆแก่ผู้ชายแต่ว่าไม่ได้ขายบริการนะไม่เชิงว่าเป็นโสเภณีคืองานของเธอเนี่ยมันจะเป็นงานแบบ เปลืองตัวหน่อยอ่ะเออก็คือเต้นเซ็กซี่เออโชว์ตัวโชว์ท่อนบนแต่ว่าท่อนล่างเนี่ยไม่ไม่ได้เปิดไม่ได้ให้ดูนะเปิดท่อนบนคือเปิดทั้งหมดเลยแล้วก็เต้นโชว์ผู้ชายเต้นยั่วเออเต้นสัมผัสให้ผู้ชายแบบคึกคืนให้ผู้ชายมีอารมณ์แบบเนี้ยในที่ทำงานของเธอนะซึ่งเพื่อนๆที่ทำงานของเธอเนี่ยก็ทำงานในรูปแบบเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนที่ชื่นชอบก็อาจจะหลังไมค์เออออกนอกสถานที่กันไหมอะไรแบบนี้ก็มีบ้างนะฮะก็ก็ได้แต่ว่ากฎของที่ทำงานของเธอเนี่ยคือห้ามทำในที่ทำงานถ้าเกิดว่าจะซื้อเธอให้เธอเต้นโชว์เนี่ยก็ซื้อตรงนั้นแหละแล้วก็เธอก็ทำหน้าที่เต้นไปเออโดยการถอดแค่ท่อนบนแต่ท่อนล่างก็ยังใส่กางเกงในอยู่นะครับงานของเธอจะเป็นประมาณนี้คือไม่เชิงโสเภณีไม่เชิงขายตัวโดยตรงเลยเอออย่างที่บอกนะฮะถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็หลังไมค์กันได้ ฐานะบ้านช่องของแอนนี่เนี่ยก็ไม่ได้ร่ำรวยฮะก็เป็นคนที่อยู่ในฐานะแบบค่อนข้างจะยากจนเอออยู่กับน้องสาวมั้งน้องสาวก็อยู่กับแฟนด้วยเอออยู่บ้านหลังเดียวกันนั่นแหละฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรฮะก็พอมีพอใช้งานการของเธอก็งานแนวๆนี้แหละหาเลี้ยงชีพไปวันๆและอยู่มาวันหนึ่งฮะมันก็มีลูกเศรษฐีเว้ยเออชาวรัสเซียคนหนึ่งเศรษฐีรัสเซียมันเป็นเด็กแบบคือจัดว่าหล่อนะไอ้คนเนี้ยมันมีชื่อว่าอีวานก็มาเที่ยวนี่แหละเออแล้วก็ได้มาเจอกับนางเอกซึ่งก็คือแอนนี่นะฮะก่อนจะเจอกันในประเด็นก็คือหัวหน้าก็ไปเรียกแอนนี่มาเพราะว่าแอนนี่เนี่ยพูดรัสเซียได้นิดหน่อยนะฮะแต่ว่าคนอื่นเนี่ยมันพูดไม่ได้ไงให้มารับลูกค้ารายนี้ทีลูกค้ารายนี้กระเป๋าหนักนะอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยได้มาเจอกันเว้ยเนื่องจากว่าแอนนี่เนี่ยเธอพอจะพูดภาษารัสเซียได้อะนะเออก็เลยได้มาเจอกันก็เหมือนกับชอบกันเลยนะเอออีวานกับแอนนี่เนี่ยก็เหมือนจะถูกโฉลกกันก็ได้มาเต้นสยิวโชว์กันด้วยตอนแรกๆก็มีการแลกเบอร์แลกไลน์อะไรกันเอาไว้ก็มีการนัดเจอกันอีกทีนึงฮะคือไออีวานเนี่ยมันติดใจไงวันต่อมาก็เลยโทรเรียกให้แอนนี่เนี่ยมาเจอที่บ้านและพอแอนนี่มาเจอที่บ้านปรากฏว่าโอ้โห บ้านหรือคฤหาสน์วะเนี่ยรวยชิบหาย ไออีวานเนี่ยรวยชิบหายพ่อกับแม่มันรวยไม่รู้ทำอาชีพอะไรก็ไม่รู้แต่โคตรรวยคือ ผมให้เห็นภาพนะเงินของตระกูลเนี้ยใช้ร้อยชาติยังไม่หมดอ่ะคือมันรวยมากแอนนี่เข้ามาในบ้านก็โอ้โหตะลึงฮะนี่บ้านเธอหรือคฤหาสน์เนี่ยคือมันน่าอยู่มากมัน perfect มันไฮโซรถยนต์ก็มีแต่คันหรูๆโอ้โหมีแต่คันแพงๆมีแต่คันหลักหลายๆล้านบ้านอะไรวิวทิวทัศน์อะไรโหน่าอยู่มากก็ประทับใจฮะเออไออีวานเนี่ยก็นี่แหละโทรเรียกแอนนี่ให้มามีอะไรกันนี่แหละมามีเซ็กด้วยกันก็จ่ายแบบไม่อั้นเลยนะจ่ายแบบป๋ามากแอนนี่เธอก็ประทับใจตอนแรกก็ happy กันดีฮะเออไออีวานเนี่ยก็ติดใจโทรเรียกเช้าเรียกเย็นแอนนี่ก็ติดใจนะเพราะว่ามาทีไรเนี่ยอีวานดูแลตลอดจ่ายตลอดเลี้ยงตลอดเออแล้วก็มีการชวนมาปาร์ตี้กันด้วยแอนนี่เธอก็เคิมเคิมอยู่เหมือนกันเออก็เหมือนมีหลงหลงเหมือนกันแต่ก็ยังมีสติอยู่เพราะว่าตัวเองก็รู้ตัวเองดีไงว่าตัวเองทำงานในแนวนี้ก็ไม่อยากจะเผลอใจไปรักลูกค้าจริงๆอะไรแบบเนี้ยเออมันก็มีกฎอยู่ตัวเองจะต้องกลับไปทำงานนะก็มีการบอกอีวานแต่อีวานเขาก็เหมือนจะติดอะเออติดแอนนี่อืมก็เลยตกลงว่าจ้างแอนนี่ว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นมาเป็นแฟนกับเราได้ไหมสักอาทิตย์หนึ่งผมจำไม่ค่อยได้ว่าว่าตกลงกันในราคาเท่าไหร่แต่ที่ผมพอจะจำได้นะก็คือเห็นบอกหมื่นดอลลาร์อืมตกลงกันที่หมื่นดอลลาร์กับระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์มาเป็นแฟนแบบสายหื่นเลยนะเออแบบเนี้ยแอนนี่เธอก็ตกลงครับแล้วก็เออ ได้ลางานอาทิตย์หนึ่งไปเที่ยวลาสเวกัสด้วยกัน ก็มีความสุขมาก อีวานก็เปหนักไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ซื้อเสื้อพงเสื้อผ้าให้ใส่พาไปกินนั่นพาไปนวดอย่างนั้นอย่างนี้ คือเที่ยวสนุกสุดเหวี่ยงเต็มที่เล่นยงเล่นยาดื่มแบบไม่อั้น เข้าคาสิโนที่ลาสเวกัสเดินเสียเท่าไหร่เสียเป็นล้านกูเฉยๆกูชิวๆขนหน้าแข้งกูไม่ร่วง คือมันรวยขนาดนั้นเลยเว้ย ความรู้สึกของแอนนี่ที่เหมือนเป็นเด็กฐานะที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็ไม่เคยมี moment แบบเนี้ย มันก็มีความสุขไง เฮ้ย คนไม่เคยรวย คนไม่เคยจับนั่นจับนี่ คนไม่เคยเที่ยวแบบสุดเหวี่ยงแบบนี้ คนไม่เคยมีคนเลี้ยงอะไรแบบเนี้ย เธอก็รู้สึกชื่นชอบฮะแล้วก็รู้สึกอยากจะมีชีวิตที่สุขสบายแบบนี้ตลอดไป ถูกไหม อารมณ์เหมือนกับตกถังข้าวสารน่ะ โห กู กูได้ของดีเว้ย กูจับปลาใหญ่ได้คนนี่แหละที่กูจะแต่งงานด้วย อะไรก็คิดในใจไป และพอคุยไปคุยมายังไงไม่รู้อะไรเข้าสิงไอ้อีวานก็ไม่รู้ อีวานมันก็เลยแบบชวนแอนนี่มาแต่งงานด้วยกันนะ เออ แรกๆแอนนี่ก็ไม่เชื่อนะ มึงจะบ้าเลยมึงอย่ามาล้อเล่นกับกูได้ปะ พรุ่งนี้ก็จะกลับกันแล้วเนี่ย หมดเวลาแล้ว แต่อีวานมันไม่ได้ล้อเล่นนะมันซีเรียสมันบอกไง มันอยากจะแต่งงานกับแอนนี่จริงๆ สรุปยังไงไม่รู้ฮะ ตกลงกันไปเอามา แต่งงานกันซ้ำ เออ ไปจดทะเบียนสมรสไปแต่งงานที่โบสถ์กันแบบถูกกฎหมายเรียบร้อยนะ เป็นสามีภรรยากันเรียบร้อย โอ้โห แม่เจ้าแต่งงานกันข้ามคืน แล้วแอนนี่แม่งก็แบบดีใจอ่ะ โอ้ย กูจะได้เป็นมาดามแล้ว กูจะได้เป็นคุณนายแล้ว ชีวิตกูแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วแม่งก็ไปลาออกเลยเว้ย เออ ไปลาออกเลยว่าเนี่ยไม่ต้องทำงานไอ้พวกนี้แหละ ฉันได้เป็นคุณนายแล้วตอนนี้ คือดีใจมากไปเก็บคงเก็บข้าวเก็บของมาอยู่กับไอ้เจ้าอีวานที่บ้านเลย แล้วเหมือนมันจะมีไอ้คู่กัดของแอนนี่ด้วยอยู่ในที่ทำงานนั่นแหละ มันจะชอบแซะชอบกัดแอนนี่อะนะ ไอ้ไอ้นางคนเนี้ยนางระบำจำบ้าคนเนี้ยคือไม่ถูกกัน พอได้ยินข่าวว่าแอนนี่ได้ดิบได้ดีตกถังข้าวสารเนี่ยก็มีเหน็บแอนนี่ใช่ไหมว่ากูให้มึงสองอาทิตย์อะเออเดี๋ยวมึงก็ซมซานกลับมา ก็มีการโว้ปากเสียงกันมีการตบกันบ่อยคู่นี้แอนนี่ก็แบบมึงอิจฉากูเลยสิเห็นกูได้ดิบได้ดีกูไม่กลับมาหรอกก็เห็นแอนนี่ได้ดีเห็นตกถังข้าวสารก็มีการแซะแซะแซวๆกันแบบอิจฉาหมั่นไส้กันอะนะ แล้วพอมาอยู่กันจริงๆฮะแอนนี่กับอีวานมาอยู่กินกันจริงๆก็อยู่กันได้แค่แป๊บเดียวนะแอนนี่เธอก็เริ่มเป็นกังวลแล้วก็เริ่มถามอีวานว่าเอ้ยเนี่ยเธอคุยเรื่องที่เราแต่งงานกันให้กับพ่อกับแม่เธอฟังหรือยังอีวานมันก็บอกคุยแล้วบอกแล้วเรียบร้อยไม่ต้องห่วงอะทุกอย่างเรียบร้อยดีอย่างนั้นอย่างนี้สรุปสุดท้ายไม่ใช่ครับมันไม่เรียบร้อยนี่สิเพราะทันทีที่พ่อกับแม่ของอีวานรู้ว่าอีวานไปแต่งงานกับโสเภณีเออคือข่าวสารมันไปอย่างนั้นนะนะจริงไม่จริงไม่รู้แต่ได้ยินว่าลูกไปแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับโสเภณีเนี่ยไม่ยอมฮะก็เลยส่งคนมาส่งคนมาให้จัดการเรื่องนี้โดยด่วนโอ้โหแต่พ่อกับแม่มันคงจะใหญ่อะคงจะแบบอิทธิพลอำนาจน่าดูเนาะอยู่ทางรัสเซียเนาะขนาดบาทหลวงมันยังเป็นแบบยังเป็นลูกน้องอะ คิดดูบาทหลวงทำพิธีอยู่เออกำลังเจิมเด็กเกิดใหม่อยู่แม่งต้องรีบต้องรีบขอลาพิธีเลยต้องรีบอำลาพิธีเพื่อจะมาจัดการเรื่องไออีวานเนี่ยคิดดูอำนาจไม่อำนาจแค่ไหนอ่ะคงจะรวยแบบโคตรมหารวยผมว่านะพ่อกับแม่มันนะรวยไม่รวยก็คิดดูไปเล่นการพนันไปเล่นพนันเสียพนันที่ลาสเวกัสเป็นล้านๆเนี่ยโอ้โหขนหน้าแข้งไม่ร่วงคิดดูไออีวานนะผ่านเงินพ่อเงินแม่โคตรชิบหายวายป่วงบอกให้เออก็นั่นแหละฮะพอพ่อกับแม่รู้เรื่องก็ส่งคนมาสามคนมาจัดการเรื่องนี่แหละประเด็นก็คือต้องให้อีวานเนี่ยหย่ากับแอนนี่ให้ได้ต้องหย่ากันไม่หย่าไม่ได้ไม่หย่าแม่งแบบเสียชื่อวงตระกูลหมดแต่ปัญหาก็คือแอนนี่โอ้โหมึงแบบ มึงจะบ้าเหรอกูแต่งงานกูเป็นเมียลูกมหาเศรษฐีแล้วมึงจะให้กูมาหย่าเนี่ยนะมึงจะบ้าเหรอแน่นอนนะแอนนี่ไม่ยอมอยู่แล้วมึงเป็นใครมึงเป็นลูกน้องมึงจะให้กูมาหย่ากับเจ้านายมาบีบบังคับกูมึงบ้าหรือเปล่ามันก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้นครับเพราะว่าไอ้เจ้าไอ้อีวานพอมันรู้ว่าพ่อกับแม่มันจะบินมาเนี่ยบินมาที่สหรัฐใช่ไหมเออจากรัสเซียบินมาหาตนมาจัดการเรื่องนี้เนี่ยมันก็หนีเว้ยหนีทิ้งปัญหาไว้ให้แอนนี่หนีไปไหนก็ไม่รู้แบบหนีหัวซุกหัวซุนลูกน้องจะตามจับก็จับไม่ทันแอนนี่ว่าจะหนีอีกคนก็ไม่ได้ห้ามหนีก็คือจับแอนนี่ไว้เพราะว่าจะต้องใช้ทั้งแอนนี่ทั้งไออีวานไปเซ็นใบหย่าด้วยกันไงคือต้องหย่าเท่านั้นตรงนี้เนี่ยแหละครับที่มันเป็นเรื่องที่วุ่นวายในองค์สองช่วงนี้แหละช่วงตามหาไออีวานเนี่ยแล้วไอ้ลูกน้องสามคนที่ออกตามหาอีวานเนี่ยโหผมโคตรสงสารเลยคือไม่ทำก็ไม่ได้เจ้านายสั่งมาไงก็ตามหากันไปฮะคือวุ่นวายมากกว่าจะเจอนี่คืออุตลุดลำบากลำบนมากบทจะเจอก็ไปเจอที่ที่ทำงานเก่าของนี่แหละของแอนนี่นี่แหละโดยอีไอ อีคู่กัดของแอนนี่ที่มันจำอีวานได้โอ้ยมันรับอีวานเลยรอสมน้ำหน้าแอนนี่อยู่พอแอนนี่ตามไปเจอเนี่ยโอ้ยกัดกันแบบชุดใหญ่มีการตบกันด้วยและมันก็สมน้ำหน้าแอนนี่นะเออบอกเนี่ยเห็นไหมล่ะกูบอกแล้วกูให้แค่สองอาทิตย์มึงอย่าเพิ่งดีใจมึงอย่าเพิ่งเหลิงเป็นไงไม่ถึงสองอาทิตย์เลยด้วยซ้ำแม่งก็ตีกันนะแอนนี่แม่งได้ยินมันก็ฉุนนะก็ใส่กันเลยฮะคนแบบนี้แม่งมีอยู่จริงๆมันมีอยู่ทุกสังคมอะไอ้พวกชอบกันแนะกันแหนพวกชอบแซะชอบแซวเนี่ยที่ทำงานแบบโอ้โหกูว่าแม่งมีทุกที่คนแบบเนี้ยเออผมถึงบอกไงว่าหนังเรื่องนี้แม่งเอาความจริงมาเสียดสีชัดๆแอนนี่ที่ไม่อยากจะเลิกเนี่ยเธอก็พยายามที่จะคุยกับอีวานนะว่าเฮ้ยเนี่ยเธอต้องแก้ปัญหานะเธอต้องเป็นลูกผู้ชายนะเธอต้องรับผิดชอบนะเธอขอฉันแต่งงานแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ไออีวานไอเด็กกระโปกนี่มันก็เอาแต่เมาไงประเด็นเนี่ยลูกน้องทั้งสามคนไอโทรกโทระอะไรเนี่ยก็บอกแอนนี่นะว่าไอเด็กคนนี้มันไม่ได้รักเธอจริงๆหรอกมันเป็นแบบนี้แหละมันเป็นเด็กมีปัญหาเด็กกระโปกไอเด็กไม่รู้จักโตมันไม่ได้รักเธอจริงๆมันก่อปัญหาตั้งแต่มันหกขวบแล้วฉันนี่แหละเป็นคนตามเช็ดตามแก้ให้มันทุกครั้งจนมันโตมาถึงป่านนี้มันยังไม่ยอมโตเลยเธอมันก็แค่นะของเล่นของมันชิ้นหนึ่งก็แค่เท่านั้นน่ะแต่แอนนี่ก็ไม่เชื่อครับไม่จริงอ่ะเรารักกันฉันกับอีวานเรารักกันฉันเป็นภรรยาของอีวานแล้วอีวานเป็นสามีของฉันและฉันจะไม่เลิกกับเขาฉันต้องการเจอพ่อกับแม่ของเขาฉันจะอธิบายพวกเขายอมรับฉันนางก็คิดแบบนั้นนะนะ เอออยากจะเป็นสะใภ้ตระกูลดังว่างั้นแต่คนของทางพ่อกับแม่ก็ก็พยายามจะบอกฮะ มึงเชื่อกูเถอะยังไงพวกเขาก็ไม่ยอมรับมึงเป็นสะใภ้หรอกเรื่องอะไรตระกูลเศรษฐีมหาเศรษฐีทรงอิทธิพลขนาดนั้นเขาจะมาเอามึงเป็นสะใภ้กูถามมึงสิฮะมึงมีอะไรดีฮะกูถามมึงสิฮะนอกจากระบำจำบะกูถามมึงนี่มึงจะบ้าเหรอเอออันนี้ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันกับลูกชายของเขารักกันมันไม่ได้รักมึงมันแค่เด็กกระโปงปากเนี่ยมันแค่หลอกเอามึงฟันแล้วทิ้งมึงเนี่ยมันแค่เมียชั่วคราวก็มีปัญหาก็เกิดการตบเกิดการต่อยตีกันขึ้นมาเออวุดวัดกันขึ้นมาเกิดการต่อสู้ของแอนนี่เกิดขึ้นไอ้พวกลูกน้องก็พยายามจะจับแอนนี่แต่ว่าไม่ได้ทำร้ายนะพยายามจะคุมแอนนี่เพราะว่าแอนนี่เนี่ยเธอสติแตกไงกลัวจะสูญเสียทุกอย่างไปเอาง่ายๆกูอุตส่าห์ลาออกจากงานกูอุตส่าห์ป่าวประกาศกับทุกคนในที่ทำงานว่ากูไปดีแล้วกูได้ดีแล้วกูจะเป็นมาดามแล้วกูจะเป็นคุณนายแล้วแล้วอยู่ๆกูนะยังไม่ถึงสองอาทิตย์เลยกูจะสูญเสียทุกอย่างไปแล้วกูจะกลับไปเหมือนเดิมแล้วกูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอะถูกปะไอ้ห่ากูเป็นมาดามแล้วกูแต่งงานมึงเห็นแหวนกูไหมเนี่ยมึงว่ากี่กะรัตเนี่ยแหวนสี่ห้ากะรัตเลยนะมึงเขาซื้อให้กูแหวนเพชรเนี่ยคนของทางพ่อกับแม่ก็บอกมันไม่ใช่เงินไอ้อีวานทุกอย่างที่เธออยู่บ้านหลังนี้แหวนเสื้อผงเสื้อผ้าที่เธอใส่เนี่ยมันเป็นเงินของพ่อของแม่เขา ไอ้อีวานน่ะมันไม่มีอะไรเลยมันแค่เด็กกระโปรงคนนึงเข้าใจบ่เราเนี่ย แล้วแม่งก็เป็นจริงด้วยฮะบักอันเนี้ยมีดีแค่หน้าตาดีกับมีพ่อแม่รวยสำนั่นเลยความรับผิดชอบความเป็นลูกผู้ชายความอะไรต่อมีอะไรแม่งไม่มีเลยมีแต่เงินกับ ไอเนี่ยไอแอนนี่เนี่ยหลงแล้วตอนแรกๆก็หัวปักหัวปั๊มฮะหลงในความมั่งมีความสะดวกสบายหลงในเงินทองหลงในความเป็นมาดามหลงในความเป็นคุณนายก็หลงฮะจนสุดท้ายพอความจริงมาถึงเลยเออพ่อกับแม่มา นางก็พยายามจะตีสนิทพยายามจะแนะนำตัวกับคุณแม่คุณแม่แกก็ไม่รับมึงเป็นใครมึงไม่ใช่คนในครอบครัวของกูมึงไม่ใช่สะใภ้กูมึงต้องหย่ากับลูกชายกูเดี๋ยวนี้ และเห็นแม่งแบบหย่าที่สหรัฐไม่ได้ด้วยนะต้องแม่งต้องบินไปหย่าที่ลาสเวกัสเพราะว่าแม่งมันแต่งงานกันที่นู่นไงเออต้องบินไปหย่าที่นู่นอีกแม่งโอ้โหวุ่นวายอีกกว่าเรื่องราวอะไรจะจบแม่งวุ่นวายชิบหายและสุดท้ายแอนนี่เธอก็ตาสว่างครับว่าโอ้โหไอ้ ไอ้อีวานเนี่ยมันมันเหมือนมันหลอกอะเหมือนแบบมันไม่รับผิดชอบความรู้สึกไม่รับผิดชอบในสิ่งที่มันกระทำเลยแบบโอ้โหก็ด่ามีการด่าอีวานว่าไอ้หน้าตัวเมียแม่งไม่รับผิดชอบเลยก็มีแต่ด่าครับสุดท้ายแหลกสลายไม่ได้อะไรเลยไอ้นางเอกแอนนี่นะเสียความรู้สึกเสียทั้งตัวโดนเขาเอาแบบเช้าเย็นเช้าเย็นนะสุดท้ายก่อนจบกันก็เห็นบอกว่าจะให้หมื่นดอลลาร์ใช่ไหมเออจะให้หมื่นดอลลาร์เป็นค่าจบกันไปเออแล้วก็อย่ามาติดต่อกันอีกอืมสุดท้ายก็หย่ากันครับหย่าแบบตอนแรกๆก็ไม่ได้เต็มใจแต่ว่าพอหลังๆมารู้สันดานจริงๆของอีวานเนี่ยว่ามันก็เป็นแค่ไอเด็กกระโปกพ่อแม่รวยเฉยๆเออแอนนี่ก็เธอก็เลยหย่าครับแม่งไม่มีความเป็นผู้ชายไม่มีไม่มีเหี้ยอะไรเลยคือมีแต่ความเป็นไอ้หน้าตัวเมียก็เลยหย่า แล้วมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งเว้ยเป็นลูกน้องของอ่าพ่อกับแม่ของไออีวานนี่แหละหนึ่งในสามคนอ่ามันชื่อว่าอีกอไออีกอเนี่ยมันเป็นลูกกระจอกไงเป็นแค่ลูกกระจอกของพ่อกับแม่อีวานเขาและที่ผมดูดูเนี่ยโอ้โหมันมันโคตรสุภาพบุรุษอะไออีกอเนี่ยนะคือพยายามดูแลแอนนี่แบบเต็มที่ไม่ทงไม่เถียงไม่ตบไม่ตีผู้หญิงตีผู้หญิงกัดก็ไม่สู้นะแต่พยายามป้องกันตัวเองเฉยๆแต่ไม่สู้ไม่ทำร้ายผู้หญิงเว้ยโคตรแมนโคตรสุภาพบุรุษผู้หญิงหนาวก็เออพยายามจะยื่นผ้าไอ้ผ้าพันคออ่ะผ้าผูกคอให้ให้เธอคลายหนาวให้เธอไปผูกคอคลายหนาวตอนที่เซ็นใบหย่าก็มีการเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงนะแล้วก็มีการเรียกอ่าศักดิ์ศรีของผู้หญิงกลับคืนมาให้ด้วยมีการรินเหล้าให้กินย้อมใจด้วยมีการห่มผ้าให้ด้วยและภายหลังมันก็มาบอกมาสารภาพกับแอนนี่ว่าที่ตนทำไปทั้งหมดเนี่ยตนก็แค่พยายามจะปกป้องแอนนี่พยายามจะดูแลแอนนี่นะแต่แอนนี่เธอก็บอกเอาแล้วกูขอมึงเหรอกูไม่ได้ต้องการมึงเลยตลอดทั้งเรื่องตั้งแต่เจอหน้ากันเนี่ยแอนนี่มีแต่ทำร้ายมีแต่ตบตีมีแต่ด่าทอด่าว่าไอ้ตุ๊ดบ้างไอ้กระเทยบ้างไอ้ไม่แมนบ้างไอ้โรคจิตบ้างแล้วอีกอแม่งรับได้ทุกอย่างครับเออกูพร้อมรับกูเป็นสุภาพบุรุษในขณะที่ผู้หญิงไม่ได้อะไรกับมึงเลยอ่ะคือกูไม่สนใจมึงอ่ะมึงเข้าใจปะแล้วทำไมฉันต้องสนในเมื่อฉันมีสิทธิ์เลือกถูกปะผู้หญิงเขามีสิทธิ์เลือกก็เขาจะเลือกคนรวยมาเป็นผัวเขาก็ได้ไงเออแล้วทำไมเขาต้องมาเอาคนกระจอกต่ำต้อยอย่างไอ้อีกอมาเป็นผัวด้วยอ่ะก็กูมีสิทธิ์เลือกไงกูสวยไงอันนี้เรื่องจริงนะเว้ยอันนี้เรื่องจริงและในเมื่อเขามีสิทธิ์เลือกแล้วเขาเคยเลือกได้แล้วอ่ะเขาได้แล้วแล้วจู่ๆมีคนพากันไปมันก็เลยแบบทำให้แอนนี่เธอดาวอ่ะผิดหวังมากอืมแล้วไอ้อีกอมันก็เข้ามาจังหวะนี้แหละเข้ามาในตอนที่ผู้หญิงอ่อนแอนะนะเออกะจะเอาอกเอาใจแต่สุดท้ายถึงต่อให้มึงได้เขาแต่มึงก็ไม่มีวันได้หัวใจของเขาอยู่ดีเพราะว่าใจเขาไม่ได้อยู่กับมึงนู่นใจเขาอยู่กับไออีวานนุ่นไอ้ลูกพ่อแม่รวยนุ่นถึงแม้มันจะเป็นไอ้ผู้ชายเฮงซวยผู้ชายฟันแล้วหนีฟันแล้วทิ้งไม่มีความรับผิดชอบก็ตามนี่แหละผมถึงบอกไงว่าเฮ้ยมันเป็นหนังที่เสียดสีความจริงได้เจ็บแสบดีว่ะ อย่างที่บอกครับใครที่เป็นผู้ชายนะฟังมาถึงตรงนี้กระจอกเนี่ยมึงจบเลยและสมัยนี้แม่งมันเป็นยุคที่แข่งขันกันน่ะชิงดีชิงเด่นเออใครหล่อใครสวยกว่าคนนั้นก็มีภาษีที่ดีกว่ายิ่งใครหล่อใครรวยกว่าโอ้ยไอคนนั้นแม่งมึงมึงปั้นตากกูบอกมึงเลยมึงปั้นตากแต่ไอคนกระจอกงอกง่อยอย่างเอ่อไอ้น้องส่งน้องเสกแถวๆเนี้ยเอ้ยมึงได้แต่มองละมึงอะเอ้ย นึกออกปะ เอออย่างไออีกอตัวละครอีกอในหนังเรื่องนี้เป็นต้นไม่มีวันได้เด็ดดอกฟ้าหรอกถ้าเกิดว่ามึงมึงไม่ได้ทำดีอะไรกับเขาอะและไอ้ที่เขายอมให้มึงเนี่ยกูบอกนะมันก็เป็นเพราะว่าเขาเกรงใจเขาเห็นความดีของมึงแค่นั้นแต่จริงๆแล้วเอาจริงๆนะเขาไม่ได้รักมึงหรอกมึงไม่ได้ใจเขาไงนี่คือความจริงหรือความหมายที่ผมสัมผัสได้ในตัวหนังเรื่องนี้นะเพราะในตอนสุดท้ายเนี่ยไออีกอที่มันมาส่งไอ แอนนี่ที่บ้านน่ะทั้งสองคนก็ได้กันในรถใช่ไหมแต่พอจะจูบกันจริงๆอ่ะแอนนี่เธอก็ไม่ยอมอ่ะไม่ยอมอยู่ดีอืมที่ให้ที่ให้เอาเนี่ยก็เพราะว่าไออีกอมันแอบขโมยแหวนจากหัวหน้าแหวนเพชรที่ไออีวานมันซื้อให้อ่ะเอากลับคืนมาให้กับแอนนี่เหมือนเดิมไอแหวนเพชรที่ไออีวานขอแต่งงานอ่ะหวังจะทำดีให้สาวประทับใจว่าสั้นเออเขาก็ให้อยู่ให้เซ็กอยู่แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้รักมึงอยู่ดีเออ และส่วนคะแนนที่ผมจะให้กับหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไปเลยที่เก้าเต็มสิบคะแนนครับ ถามว่าทำไมหักหนึ่งคะแนนในมึงบอกว่ามึงชอบไง เออกูก็ชอบอยู่ ไม่ชอบกูจะให้ตั้งเก้าทำไมเนาะหักหนึ่งคะแนนในที่นี้ก็คือไอ้ช่วงองค์สองเนี่ยผมว่าแม่งแบบรำคาญชิบหายคือเข้าใจไว้ว่าตัวหนังมันต้องแบบเล่าอะไรประมาณนี้เพื่อให้คนดูแบบมันอินไปกับท่วงทำนองหรือไอ้จังหวะจะโคนที่หนังมันจะเล่าอะนะแต่แม่งมันก็ยืดเยื้อเกินอะบางทีแม่งคุยกันเนี่ยก็ก็แก๊กแก๊กก็ก็แก๊กแก๊กอยู่นั่นแหละทั้งทั้งที่เรื่องมันนิดเดียวนะเว้ยแต่แม่งแบบโอ้โหขยงขยายแม่งซะเยอะแยะเออผมก็เลยหักตรงนี้นิดหน่อยนะฮะคือแทนที่มึงจะกระชับกว่านี้แต่โอ้โหมึงเล่าเป็นเป็นโจ๊กเลย ส่วนใครที่คิดจะไปดูหนังเรื่องนี้นะฮะอย่างที่บอกนะฮะอายุยี่สิบหรือยังอ่ะอายุยี่สิบขึ้นไปไปดูได้นะอ่ะดูได้ดูได้แต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่ายี่สิบเสียใจด้วยเขาตรวจบัตรนะมึงเออแม่งตรวจบัตรกูอยากกับกูไปเที่ยวตะวันแดง